วันนี้มาทำความเข้าใจนะครับของกิจกรรมที่เป็นหมุนทั้งหมด 46 pull นะ 46 roll ของตู้ครึ่งปีนะครับ ก็อีกขอพูดถึงอีกงานหนึ่งก่อนนะแบบเร็วๆนะครับ มันจะเป็นแคมเปญที่คุณจะต้องไปเล่นใน X นะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดถึงมากแล้วกันคุณลองไปติดตามนะ กดตามลิงก์เนี้ย แล้วก็ทำกิจกรรมที่กำหนดนะครับ น่าจะเกี่ยวกับพวกการโพสต์ การโปรโมทให้กับเกมนะครับ ผ่านทาง X หรือว่า Twitter เนี่ย ซึ่งผมไม่มี ID นะครับ ระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 1 ตุลาคร่าวๆแล้วกันนะ เวลาลิงก์เข้าไปก็จะเป็นการอ่านรายละเอียดตามพวกนี้นะครับ จอยเสร็จแล้วก็เล่นกิจกรรมที่กำหนดนะครับ ตามเวลาที่กำหนด น่าจะเป็นการโพสต์ลง X อะไรประมาณนั้นมั้งแล้วก็สะสมแต้มเพื่อไปแลกนะครับ ในส่วนของรางวัลต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเพชรตั๋วฟรีแล้วก็พวก EXP นะครับผมเงิน ส่วนอีกงานหนึงนะครับที่สำคัญก็คือจะพูดถึงวันนี้นะครับ จะเกี่ยวกับตู้ที่ต้องใช้ทั้งหมด 46 ตั๋วนะครับในการหมุน โดยเริ่มเก็บตั๋วตั้งแต่วันนี้นะครับ 24 นะ กันยา 10 โมงที่ผ่านมานะครับ โดยจะมีเขาจะบอกว่ามันจะเป็นการหมุนครั้งแรกก็คือเป็น 30 ครั้งนะครับ แบบทีเดียวนะ แต่ว่าสูงสุดก็คือ 46 ทีนี้แหล่งที่ได้จากตั๋วนะครับมาจากไหนบ้าง ก็คือจะเป็น mission นะครับ panel mission ตัวที่เป็น 27 อันนะครับ แบ่งเป็นทั้งหมด 3 volume โดยในการกดทีเดียว 30 ครั้ง ซึ่งตัวเกมบังคับอยู่แล้วนะครับ จะได้การันตีแน่ๆก็คือ 2 UR ใน last two pull นะครับ หรือว่า 2 roll สุดท้าย โดยจะเริ่มหมุนตู้นี้ได้ในวันที่ 30 กันยานะครับ ก็คือวันเดียวกับที่อัปเดตนะครับ เป็น main stage ใหม่ 2 อัน G Gundam แล้วก็ Unicorn นะครับ เราไปถึงตู้ใหม่ด้วย แต่ว่าระยะเวลาเก็บตั๋วนะครับ เริ่มเก็บตั้งแต่วันนี้นะ จนถึงวันที่ 7 เดือนพฤศจิกา ทีนี้ mission ในการเก็บตั๋วนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า Panel Mission นะครับ ก็จะแบ่งเป็น3 volume 1ถึง3แล้วก็จะได้สูงสุดคือ 27 นะครับ ต่อ1 volume ก็คือได้ 9 9คูณ3เท่ากับ 27 สูงสุดที่เก็บตั๋วได้คือ 46 นะครับ แล้วก็ที่แต่ละ volume จะได้อีกอย่างละ 1,000 เพชร ทั้งหมดเป็น 3,000 เพชรเมื่อเคลียร์ทั้งหมด โดยรางวัลที่เป็นเพชร 3,000 เพชรนะครับ จะเก็บได้คือนู่นเลยนะครับ คือ 31 ตุลา ต่อมาก็จะเป็น login bonus นะครับ login ทั้งหมด 7 วันนะ โดยในวันที่ 1 3 แล้วก็ 5 เนี่ยได้อย่างละ 2 ตั๋วเป็น 6 ใบคุณจะสังเกตนะครับเท่ากับว่าตอนนี้นะที่มันมีมาให้แล้วอยู่ที่ 27 ใบนะครับของ Panel Mission แล้วก็ login นะครับครบ 7 วันเนี่ยจะได้อีก 6 นะครับ เป็นทั้งหมดก็คือ 33 เท่ากับว่าอีก 13 ใบมันยังไม่บอกแหล่งที่มานะ ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรม Limited Character นะครับ ปรากฏใน base นะครับ ก็คือจะเป็น Halo ทั้งหมด 6 สี ก็คือสุ่มมานะครับ ถ้าเกิดเจอ ก็คือช่วงเวลาที่ reset นะครับ ก็จะเป็นเวลา 7 โมงเช้าบ่าย 3 หรือว่า 15.00 แล้วก็ตอน 5 ทุ่ม 23.00 ทั้งหมด 3 เวลา แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ผมเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับทำให้ต้องรอของใหม่เวลาบ่าย 3เนาะ แต่ว่าจริงๆก็กิจกรรมมีเวลาประมาณเดือนนึงไม่ต้องรีบเร่งก็ได้นะครับ โดยถ้าเกิดปรากฏมาก็จะเป็นตัวนี้นะ มี mod ให้นะครับเจ้าตัวสีชมพูเนี่ยเป็น mod ที่เพิ่มตัวที่เป็น Max HP ถึง 8,600 นะ ตัวที่เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็น Attack 860 แล้วก็ตัวสีฟ้า Defense 860 ตัวที่เป็นสีเหลืองนะครับ Mobility ความแม่นยำหลบหลีกนะ แล้วก็จำนวน turn 860 ตัวสีส้มจะเป็นตัวที่มีค่าบวก Attack สูงกว่าปกตินะ 946 แต่ว่าลด Mobility 86 สุดท้ายสีเขียวนะครับจะเป็นตัวที่เพิ่มค่า Defense 946 สูงกว่าปกติ แต่ว่าลด Mobility 86 นะครับ ก็ใน First Clear นะครับ ถ้าเกิดครั้งแรกโผล่มา ก็ขอให้ภาวนาให้ใน 1 เดือนเนี่ยปรากฏครบทั้ง 6 ตัวนะ ก็จะได้ mod ที่ถือว่าใช้งานดี แต่ว่าเป็นค่าตัวเลขนะครับ ไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ นอกจากนั้นก็จะเป็นรางวัลนะครับในการเคลียร์นะแบบ basic แล้วก็แบบ rare นะครับ ก็จะเป็นเฟืองนะของแต่ละซีรีส์แยกกันไปเนาะ ก็ตามนี้นะครับระยะเวลาก็คือตั้งแต่ 24 กันยายนจนถึง 31 ตุลาประมาณเดือนกว่าๆเลย ต่อไปก็อันนี้ที่เขาบอกไว้นะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มนะครับไอ้ตัว develop material นะครับไอ้ double O นี่ไม่ใช่ว่าหมายถึงภาค double O นะ แต่ว่าเป็นของแต่ละภาคทุกภาคนะ ในวงเล็บก็คือจะเป็นของภาคไหนก็ภาคนั้น จะมีโอกาสในการได้รับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือปกติมันจะ random drop นะ แต่ว่าคราวนี้คือถ้าเกิด normal เนี่ย มันจะ drop แน่นอน 100%แล้วก็ด่าน hard นะครับ เวลาเคลียร์ secret ตัวที่เป็นดาวที่4อ่ะ จะได้เพิ่มนะครับจาก 1 ชิ้นเป็น 2 ชิ้นด้วย เพิ่มช่องเก็บ unit นะครับ ขึ้นอีก 200 จาก 1,000 เป็น 1,200 basic นะ แล้วก็ถ้าเกิดคนมีเพชรสามารถขยายเพิ่มอีกได้สูงสุด 2,200 ในส่วนของ Panel Mission นะครับเดี๋ยวพาไปดูเล็กน้อยนะ จะคล้ายๆกับสมัย G ควักนะครับคือหน้าละ 9 ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพื้นฐานอยู่แล้วนะที่คุณต้องทำก็คือ Develop นะ เท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วก็เคลียร์ Main Stage เท่าไหร่เท่าไหร่เนาะก็ว่ากันไปเคลียร์บอสเคลียร์ Story Event นะครับใช้ AP แล้วก็อะไรอ่ะ Character Request นะครับกี่ครั้งกี่ครั้งก็ว่ากันไปเนาะมี Master League ด้วยอย่าลืมเข้าเล่นซ้ำทุกวันนะครับรวมไปถึงพวกการเพิ่มเลเวล unit อะไรพวกนี้เป็นต้น ส่วนอันล่าสุดจะเป็นสมัยของ G Quack นะครับที่ถ้าเกิดใครทำเสร็จมันก็จะมีปรากฏให้ดูเฉยๆนะดูต่างหน้า ต่อไปตู้นะครับตรงนี้นะคุณกดเข้าไปเลย แต่ว่าคุณไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เปิด มันเปิดนู่นเลยเนี่ยถ้าเกิดกดเข้าไปดูนะครับ คลิกไม่ได้หรอกวันที่ 30 เดือน 9 นะครับ เวลา 10 นาฬิกาเวลาประเทศไทย ซึ่งมันจะบังคับกดแบบทีเดียว 30 ครั้งนะครับ เราจะเห็นตัวเลขสีเหลืองๆที่เขียนคำว่า minimum 2 UR unit guarantee นะครับ หมายความว่ามีโอกาสได้มากกว่านั้นด้วย ก็ไปดูอัตราการเล่นนะครับ อัตราการได้รับนะ เงื่อนไขการเล่นก็คืออันนี้ข้อความเดิมนะครับ ก็คือกดครั้งแรกเนี่ย 30 ครั้งสูงสุด 46 ได้ 6 จาก login แล้วก็ 27 จาก panel ก็จะเหลือ 13 ที่ไม่ได้บอก แล้วก็เปิดครั้งแรกก็คือวันที่ 30 กันยานะครับ จะเปิดแบบกดได้ทีละ 30 นะครับ 1 ครั้งจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกา แล้วก็รอบที่ 2 นะครับ จะเริ่มในวันที่ 31 ตุลาอีก 1 เดือนข้างหน้า ก็จะเป็นแบบ 10 ครั้งกับ 20 ครั้งนะครับ มีเวลาประมาณ 7 วัน ซึ่งอย่างไรก็ตามในครั้งแรกคุณไม่ควรจะพลาดอยู่แล้วนะครับ มีเวลาให้ในการเก็บตั๋วเดือนหนึ่ง แล้วก็กด 30 ครั้งแรก แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดพลาด 30 ครั้งแรก คุณมีโอกาสในการกด 10 กับ 20 ได้นะครับ ในรอบต่อไป อย่างไรก็ตามในการกดแบบ 10 แล้วก็ 20 นะครับ จะแตกต่างคือมันจะการันตีแค่ UR ครั้งเดียวใน roll สุดท้าย และจะจำกัดการกดแบบ 10 20 แล้วก็ 30 นะครับ เพียงแค่อย่างละ 1 ครั้งเท่านั้น ก็คือถ้าเกิดคุณพลาดรอบแรกเนี่ย คุณก็ไปเหลือโอกาสในการกดแค่ 10 กับ 20 นะครับ แค่นั้น เพราะฉะนั้นด้วยข้อกำหนดแบบนี้ครั้งแรกสุด 30 ยังไงคุณก็ต้องเก็บให้ทันนะ ทีนี้ที่ผมเกริ่นเอาไว้นะครับว่าไอ้ minimum 2 UR หมายความว่าถ้าเกิดคุณกดครบทั้ง 2 รอบคือรอบแรกเนี่ย เปิดวันที่ 30 กันยาคุณกดไป 30 คุณได้ UR แน่ๆนะครับ 2 อันแบบ random ต่อมานะครับวันที่ 31 เดือนตุลาเนี่ยคุณจะกดแบบ 10 นะครับได้อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการันตี UR อย่างนั้นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนไอ้6ใบสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสามารถกดได้ไหมเท่ากับว่าถ้าเกิดคุณเล่นครบตามกำหนดเวลาคือ 30 แล้วก็ 10 เนี่ย คุณได้ UR แน่ๆนะครับ ทั้งหมดก็คือ2บวก1เท่ากับ 3 UR การันตี ทีนี้มาดูนะครับ ตัวที่สามารถได้รับก็จะมีตัวที่เป็น Psycho Sack นะครับกันดั้ม Full Armor Thunderbolt Force Impulse Build Size แล้วก็ Death Size นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่านี่แค่ส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูจริงๆดีกว่าว่ามันมีเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะมีบอกชัดเจนที่ drop rate โดยเมื่อเข้ามาดูที่ drop rate นะครับ ก็จะมีตัวละครดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้ก็คือ drop rate ของทั้ง 46 pool นะครับ ก็ก่อนที่จะการันตี 2 UR สุดท้ายนะ ก็จะเป็นจำนวนนี้นะครับ UR 1.5% SSR 7.5% SR 30 R 59 แล้วก็ Supporter ยานแม่นะครับ UR 0.5 กับ SSR 1.5 นั่นรวมไปถึง roll ที่1-19 แล้วก็ roll ที่ 1-9 นะครับ ก่อนการันตี UR แรกด้วย และใน roll สุดท้าย 45 46 นะครับ แล้วก็ roll สุดท้ายที่ 20 กับ 10 เนี่ยการันตี UR 100% UR ที่จะปรากฏในตู้นะครับจะประกอบไปด้วย ก็คือผมนับดูแล้วทั้งหมด 22 ตัวนะ ก็จะเป็นของตู้ถาวร 14 แล้วก็อีก 8 ตัวนะครับ เป็น Non Limited ที่เคยปรากฏมาแล้วนะ แต่ว่าจะไม่รวมถึงตู้ใหม่ๆมั้งเพราะผมไม่เห็นตัวที่เป็นเจ้าเล่าปี่ที่ Non Limited เช่นกันนะ ก็คือตู้หลังๆจะไม่มี จะมีแค่ตัวถาวร 14 ตัวกับ 8 ตัวนะครับ Non Limited ของที่เคยผ่านมาตั้งแต่ตู้แรกๆ จะไม่ปรากฏของพวกที่เป็น Limited นะครับ อย่างเช่น Strike Freedom Zeta หรือแม้กระทั่ง High New ในตู้ถาวร 14 ตัวก็จะประกอบไปด้วย Phoenix นะครับ แล้วก็จะมี Aerial Barbatos Six Form Exia แล้วก็ Freedom นะครับ กระโดดไปเป็น Crossbone Narrative Unicorn Destroy Mode Sazabi New Lersaid Striker ECA แล้วก็กันดั้มปู่ ส่วนตัวที่เป็น 8 ตัวนะครับ ที่ Non Limited ที่เคยผ่านมาแล้วก็จะเป็น Char Zack 1 Full Armor Thunderbolt 2 Psycho Zack 3 นะครับ แล้วก็จะมี DO 4ตรงนี้นะครับกระโดดมาเป็นกันดั้มเดซเฮลแทงนะครับ ตัวที่ 5 แล้วก็ Justice ตัวแทงนะครับ ตัวที่ 6สองตัวสุดท้ายจะเป็น Force Impulse Support กับ Build Size Support นะครับ ส่วนตัว SSR ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะข้ามไปเลยนะก็จะเป็นพวกตัวที่เคยอยู่ในตู้ทั้งถาวรแล้วก็ตู้ที่เคยผ่านมาเป็นตู้ใหม่ด้วย จะมี Supporter นะครับที่เป็น UR ก็ค่อนข้างเยอะอยู่ ซึ่งผมจำไม่ได้หรอกว่าอย่างแต่ลำคืออะไรบ้างนะก็ไปดูกันเองนะครับ อย่างไม่ SSR ก็เช่นกันนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการการันตีนะ ที่ 45 กับ 46 นะครับ 2 roll สุดท้ายกับครั้งที่ 20 แล้วก็ครั้งที่ 10 นะครับ เวลากดทีเดียวก็คือ 20 ครั้ง 10 ครั้ง หรือว่า 30 ครั้ง ก็ UR 22 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้มาดูกันอีกครั้งนะครับ หน้าตู้จะมีบอกชัดเจนนะ มีไซโคแซกนะครับ มีฟูอาเมอร์ Thunderbolt แล้วก็ Force Impulse มี Build Strike มี Dead Side Hell แล้วก็ชาแซก ทีโอ แล้วก็จัสซิสนะครับที่เคยผ่านมาแล้ว 8 ตัวแรก แล้วก็ตู้ถาวรกันดั้มปู RX 78 EC8 Striker แล้วก็เลอไซ นิว ซาซาบิ แล้วก็ยูนิคอร์น Narrative Crossbone Freedom Hexia Barbatos Six Form Ariel แล้วก็ Phoenix นั่นเองนะครับ ทั้งหมด 22 ตัวตามนี้นะ ก็คุณไม่ต้องกังวลไปนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นตามกำหนดเวลาหาตั๋วให้เพียงพอทีเดียว 30 ครั้งนะครับ กดรอบแรก แล้วก็ไปกดอีกทีก็คือรอบ 2น่าจะเหลืออีกครั้งอีก 10 ครั้งใช่ไหมตอนวันที่ 31 ตุลา ประมาณนี้สำหรับกติกาการเล่นของตู้ 46 โลนะ ฉลองครึ่งปีนะครับ ก็แค่อย่าพลาดในการกด 30 โลแรกเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ